สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาทัศนศิลป์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม บทที่ สอง เรื่องหลักการสร้างงานทัศนศิลป์โดยคุณครูกาญจนากาญจนกิตินะคะ มาตรฐานสหนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ หลักการสร้างงานทัศนศิลป์ จุดประสงค์นะคะ สามารถอธิบายเทคนิคสร้างสรรค์งานจิตรกรรมได้นะคะ จิตรกรรมสร้างสรรค์ จิตรกรรมเป็นผลงานทัศนศิลป์แขนงหนึ่งที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์กับการวาดเขียนและระบายสี มีลักษณะทั่วไปนะคะ เป็นผลงานบนแผ่นพื้นสองมิติ แต่ใช้กระบวนการเพื่อสร้างภาพลวงตา ให้เกิดเป็นสามมิติโดยใช้สีต่างๆ เช่น สีน้ำมัน สีฝุ่นเป็นต้นนะคะ เป็นสื่อกลางในการแสดงออกถึงเจตนาการสร้างสรรค์องค์ประกอบของจิตรกรรมนะคะ หนึ่ง ผู้สร้างงานหรือผู้วาดเรียกว่าจิตรกร สอง วัสดุที่ใช้รองรับการวาดเช่นกระดาษผ้าผนัง สีเป็นสิ่งที่แสดงออกถึงเนื้อหาเรื่องราวเกี่ยวกับผลงาน งานจิตรกรรมเป็นงานศิลปะที่เก่าแก่ดั้งเดิมของมนุษย์เป็นผู้สร้างสรรค์ขึ้น งานจิตรกรรมแบ่งออกได้เป็นสองชนิดคือการวาดเส้น เป็นการวาดภาพโดยใช้ปากกาหรือดินสอขีดเขียนลงไปบนพื้นผิว วัสดุรองรับเพื่อให้เกิดภาพนะคะ การวาดเส้นคือการขีดเขียนให้เป็นเส้นไม่ว่าจะเป็นเส้นเล็กหรือเส้นใหญ่ มักมีสีเดียว แต่การวาดเส้นไม่ได้จำกัดที่จะต้องมีสีเดียว อาจจะมีหลายสีก็ได้ การวาดเส้นจัดเป็นพื้นฐานที่สำคัญของศิลปะแทบทุกชนิด การระบายสีเป็นการวาดภาพโดยการใช้พู่กันหรือแปรง หรือวัสดุอย่างอื่นมาระบายให้เกิดเป็นภาพ การระบายสีต้องใช้ทักษะการควบคุมสีและเครื่องมือมากกว่าการวาดเส้น ผลงานการระบายสีจะสวยงามเหมือนจริงและสมบูรณ์แบบมากกว่าการวาดเส้น ค่ะสำหรับวันนี้นะคะใบงานให้นักเรียนเขียนอธิบายเทคนิคของงานจิตรกรรมในกระดาษรายงาน พร้อมยกตัวอย่างประกอบที่คุณครูอธิบายให้นักเรียนได้ฟังไปนะคะ และอย่าลืมนะคะเมื่อนักเรียนทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ส่งให้คุณครูทางไลน์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอให้นักเรียนนะคะมีความสุขในการสร้างสรรค์ผลงานออกมานะคะ แล้วเราจะมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีค่ะ บายค่ะเด็กๆ